เฮ้ยไอ้โกรกทำไมมึงเขี่ยพริกเขี่ยผักออกหมดวะเนี่ย
ก็ผักมันขมพริกมันก็เผ็ดนี่ยาย
กินเข้าไปอย่าเรื่องมาก
ทำไมต้องกินด้วยยายกินแค่หมูก็อร่อยดีอยู่แล้ว
ไอ้ห่ากูต้องมาอธิบายประโยชน์ของมันอีกแล้วเนี่ยไปค้น Google ดูสิว่า
โอ้ยายคนเป็นเด็กเขาก็ไม่อยากกินกันทั้งนั้นน่ะ
เด็กเดี๋ยวนี้ก็ชอบกินผักกันเยอะแยะอย่าเรื่องมากกินกินไป
ครับ โอ้ยยายนะยาย
บ่นอะไร
มันไม่บ่นแล้วครับ ว้าย
<laughs> ไอ้โกรกหน้ามึงตอนเผ็ดนี่ตลกดีว่ะ
ยายแกล้งผมโอ้ยทำกับข้าวเผ็ดแบบนี้ได้ไงเนี่ยจะฆ่าหลานหรือไง
<laughs> ก็มาตลกดีดีว่ะเฮ้ยกินต่อกินต่อ
ไม่เอาแล้วไปดูเลยยายจะเอาคืนให้หนักเลย รอดูนะวันนี้จะใส่พริกในจานยายให้เผ็ดไฟลุกไปเลย <laughs> เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับโกรกกรากจอมเกรียน
ไอ้โกรกวันนี้มีอะไรกินมั่ง
โอ้ยเสร็จพอดีเลยยายข้าวไข่เจียวหมูสับตันตัน
ไอ้สันขวาน นี่มึงแน่ใจแล้ววะเนี่ยวันนี้เป็นไข่เจียวหมูสับ
อะไรทำให้ยายคิดแบบนั้น
มึงดูสิเนี่ยไปทำมาใหม่เลยไอ้ห่า
จ้าจ้าจ้าอย่าเพิ่งฉุนเฉียว เอาไงดีวะ ใส่พริกไปในไข่เจียวแบบนี้มันโจ่งแจ้งเกินไปจริงๆด้วย ฮ่านึกออกแล้วเรามีซอสพริกตราภูเขาทองแบบเผ็ดมากอยู่นี่ ไว้ให้ยายจิ้มรับรองร้องจัก <laughs> เอานี่แหละแบบเผ็ดมาก
เฮ้ยไอ้โกรกได้หรือยังกูหิว
ได้แล้วครับยายมาแล้วมาแล้ว นี่นะยายไข่เจียวไม่มีพริกเลยแต่ จิ้มกับซอสพริกถ้วยนี้นะ
โอ้ดีขึ้นหน่อย มึงไปเอาน้ำให้กูกินไป
ได้เลยครับยายเฮ้ยเสร็จแน่แน่ยาย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจริงๆซอสสูตรนี้มันเผ็ดมากนี่ปกติยายจะกินไม่ค่อยได้ทำไมโดนขนาดนี้ยังทนได้วะ
โอ้ยอร่อยจริงๆเว้ยไอ้โกรกซอสพริกอันนี้เด็ดจริงๆ
ยายไม่เผ็ดเลยเหรอ
ก็เผ็ดนะแต่ไม่มากกลมกล่อมอร่อยดี
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
<laughs> ไอ้โกรก
ยายจะทำไม
มึงคิดจะเล่นกูสินะ
เปล่า
ยังไม่ยอมรับอีก
ยอมรับก็ได้ยายทำยังไงถึงได้ไม่เผ็ดเนี่ย ผมอุตส่าห์ใส่ซอสพริกตาภูเขาทองสูตรเผ็ดมาก
<laughs> ก็เพราะว่าในระหว่างที่มึงไปเอาน้ำกูก็สลับเปลี่ยนถ้วยซอสมาเป็นซอสพริกตาภูเขาทองสูตรเผ็ดน้อยสิวะ
โอ้โห ลืมไปเลยว่ายี่ห้อนี้เขามีทั้งสูตรเผ็ดมากเผ็ดน้อย
มาเล่นกับใครไม่เล่น
เซ็งเลย แก้แค้นไม่สำเร็จจนได้ ว้ายเผ็ดมากอยู่ตรงนี้นี่เอง
<laughs> เป็นไงล่ะมึง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
โอ้ยไม่เป็นไรถึงเผ็ดแต่ก็ยังดีที่อร่อย
นี่โกรกทำไมวันนี้แบกกระเป๋าใหญ่จัง
นี่ว่าดูนี่สิ
ซอสพริก
ก็เมื่อวานฉันกินยี่ห้อเนี่ยอร่อยมากเลยอันเผ็ดน้อยเนี่ยฉันก็เลยว่าจะเอาไปกินที่โรงเรียนด้วย
โอ้ groggrag ขายของเก่งจัง
จริงๆฉันก็ดีใจนะที่ไม่ต้องกินพริกเป็นเม็ดๆแล้วเปลี่ยนมาเป็นซอสพริกแทนแต่ฉันรู้ว่าใครเป็นคนคิดค้นฉันจะกราบงามๆเลย
ขนาดนั้นเลย
ใช่สิ เธอฉลาดกว่าฉันเธอรู้ที่มาที่ไปของซอสพริกไหม
ฉันไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอกนะ ก็รู้แต่ว่า พริกเป็นพืชท้องถิ่นในทวีปอเมริกาใต้ ก่อนศตวรรษที่ 16 ทั้งโลกยังไม่มีใครรู้จักพริกเลยนะ ผลิตภัณฑ์จากพริกในประเทศแถบอเมริกาใต้ก็มีเยอะมาก ซอสพริกก็เป็นหนึ่งในนั้น ตามครัวเรือนในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันไป แต่ที่ไทยเราซอสพริกตาภูเขาทองนี่ก็ถือว่าถูกปากคนทั้งโลกเลยนะ ส่งออกไปต่างประเทศ และซอสพริกเผ็ดน้อยตาภูเขาทอง ยอดขายยังอันดับหนึ่งในประเทศไทยอีกด้วยนะ
โหว่าไหนเธอบอกไม่รู้มากไงนี่มันกูรู้ชัดๆ
<laughs> ก็นิดหน่อยอ่ะ จริงๆฉันชอบสีสันของพริกนะ ก็ดูชุดที่ฉันใส่สิ สีเดียวกับพริกเลยไหมล่ะ
โอ้จริงด้วยเฮ้ยฉันต้องไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเข้าโรงเรียนสายอีกพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวมาเล่นกันนะว่า
จะได้เล่นเลย เดี๋ยวเธอก็ไปปฏิบัติหน้าที่น้องจิตอีกเนี่ย
โอ้นั่นสิเอาละตอนนี้ไปโรงเรียนก่อนเอาซอสมาคืนฉันก่อนอันนี้ลืมไม่ได้
จ้า
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 10 4 2
แหม โกรก เดี๋ยวนี้ดูสดใสร่าเริงจังนะ
ก็ใช่สินะตอนนี้ผมไม่เหงาเป็นตอนที่แล้วมามีทั้งน้ามีทั้งว่าวาบเฮ้ย happy สุดๆ
แล้วได้เตรียมตัวไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วหรือยัง
เฮ้ยเบื่อมากเลยนะทำแบบเดิมๆทุกวันไม่อยากไปทำแล้วนะ
ไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
ทำอะไรต้องทำให้มันสุดๆจะมาทำครึ่งๆกลางๆแบบนี้ไม่ได้
โถูยายก็ผมเบื่อดิไม่อยากเป็นแล้วน้องจงน้องจิตเลยเนี่ย
ไอ้สันดาน กูไม่เคยสอนให้มึงเป็นแบบนี้
ยายก็ไม่เคยสอนอะไรอยู่แล้ว
เออก็จริงยายกูทำให้ดูไง
ยายทำอะไรอ่ะ
มึงเห็นที่กูนอนไหม
อืม
กูนอนทั้งวันใช่ไหม
เออ
นั่นแหละเห็นไหม ว่าคนเราถ้าคิดจะทำอะไรแล้วต้องทำให้สุดๆอย่าละทิ้งเป้าหมาย
เดี๋ยวเดี๋ยวยายมันใช่เหรอ
ไม่รู้แหละ มึงต้องไปทำหน้าที่ของมึงไปไป
โอ้ยายอ่ะ
ไปเถอะโกรกเห็นว่าว่าจะไปรอเตรียมการอะไรอยู่ใต้ต้นไม้นั่นแล้วนะ
ฮะวะวาบอยู่ที่นั่นเหรอ
อืม
โอเคโอเคไปก็ได้
นี่พอรู้ว่าว่าอยู่ด้วยก็รีบไปทำเลยนะ ยาย วิธีนี้เราจะถ่วงพวกมันได้นานแค่ไหนหรือยาย ถ้าสุดท้ายแล้วชาวบ้านเลิกคิดการหมู่แล้วเราจะลำบากนะ จริงๆเรื่องนี้สายมงสายมูอะไรนี่มันก็ไม่เลิกฮิตกันง่ายๆหรอก เดี๋ยวมันก็มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดแหละเพราะมันเป็นเทรนด์ไปแล้ว ไม่เหมือนแฟชั่นที่เกิดขึ้นประเดี๋ยวประดาวแล้วก็หายไป เดี๋ยวยังไงอะยาย ก็มึงลองคิดดูสิคนเรามันมีพฤติกรรมพึ่งโชคพึ่งดวงกันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว เปลี่ยนมายุคไหนสมัยไหนก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนรูปแบบไปตามกระแสนิยม อ๋อ แต่ทุกวันนี้เด็กเจนใหม่เขาฉลาดขึ้นนะยายฉลาดแค่ไหนก็ไม่พ้นเรื่องพวกนี้หรอก จะเจนไหนก็เหมือนกัน แค่เปลี่ยนคำเปลี่ยนบริบทให้มันดูไม่โบราณหรือดูเท่ๆอวดได้พูดแล้วไม่อาย แต่แก่นแท้มันก็เป็นเรื่องเดิมมึงเคยได้ยินไหมคนเจน X เรียกว่างมงาย ส่วนคนเจน Y เขาเรียกว่าสายมูน่ะ ไอ้ห่าแม่งก็อันเดียวกันนั่นแหละ เออจริงด้วย แต่เราจะทำแบบนี้ไปไม่สิ้นสุดไม่ได้นะยาย เออกูรู้แหละตอนนี้กูแค่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง ไหนจะเรื่องไอ้หลวงพ่อไหนจะเรื่องที่ดินกูห้อยยุ่งชิบหายเลย โอเคโอเคไม่กดดันแหละ ค่อยๆคิดนะยายไอ้ส้นตีนมึงก็ต้องช่วยกูด้วยจ้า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  เฮ้ยมันน่าเจ็บใจนัก อ้าวไหนมึงว่าจะใช้ไม้ตายไม่ใช่เหรอ เห็นโทรหาไอ้เด็ดพี่น้องหญิงอะไรนั่นแล้วนี่นา เขาไม่มาแล้วท่านอินอ้าวไงเทแบบนั้นล่ะ ก็กระแสมันหมดแล้วออกมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเฮ้ย มึงจะให้ผมจัดการเลยไหมล่ะเดี๋ยวผมจัดการให้ราบพนาศูนย์ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องท่านชัยชนะอยู่บนกองเศษซากแบบนั้นนะผมไม่เอาแล้วมึงจะเอาอะไรล่ะวะไอ้หนู งั้นก็ต้องใช้วิธีนี้ หืม พ่อแม่พี่น้องครับ ฟังทางนี้
แย่แล้วลุงเศรษฐีจะทำอะไรเนี่ย ไม่ได้การแล้ววะว่าเธอรีบไปบอกยายกันนะ
อยู่คนเดียวได้นะ
ไปเถอะ
ฟังทางนี้เลยครับ พ่อแม่พี่น้องไอ้ดูนี่มันจะทำอะไรของมันวะ ตอนนี้ทางการมีการแจกเงินให้พ่อแม่พี่น้อง รีบไปลงทะเบียนกันได้แล้วนะครับ
แน่ใจนะ เห็นโดนศาลรัฐธรรมนูญตบร่วงไปแล้วนี่
อย่าพูดถึงได้ไหม มันเจ็บใจ แต่ขอให้มั่นใจ รัฐบวมเรายึดมั่นในนโยบาย
กูว่าไม่รอดว่ะ นั่นน่ะสิป่านนี้แล้วยังไม่เป็นรูปเป็นร่างอะไรเลยอะ
คนค้านก็บานเลยเนี่ย รอดสิครับ รีบไปลงทะเบียนกันเลยชัวร์ แบบนี้ก็แย่นะสิแล้วนายกคนใหม่เขาจะทำต่อไหม
สวยแล้วไม่มีชาวบ้านอยู่แถวนี้ โดนยำเละแน่เลย
ไม่รู้สิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ทำไงดี
ไปกันไปกัน
สิ่งที่ต้องมีตัวประกอบ
ไป
ไปกันเลยดีกว่าไม่เอาแล้ว
หมดแล้วสินะ
ใช่นะสิ
ลงเลขอะไรเนี่ย
หมื่นหนึ่งใครจะไปเอาไปไปไปพวกเรารีบไป
ไปรีบมารีบไปกันเถอะ
บางทีเราซ้อมแทบตายเล่นเดี๋ยวเดียวเอง
เดี๋ยวก่อนครับลุงป้าน้าอา ถ้าลุงป้าน้าอาไปกันตอนนี้เดี๋ยวเลขที่ได้จะเคลื่อนนะครับ ใช้เวลาอีกสักหน่อยเถอะครับ
เลขเคลื่อนเหรอเออว่ะเอาไงดีเนี่ย
แต่อันนี้มันต้องพึ่งดวงนะ ไปเอาเงินทางรัฐก่อนดีกว่าไหมอะ
เงินรัฐเหรอเงินรัฐก็พึ่งดวงเหมือนกันหรือเปล่าวะเฮ้ยเอาไงดีพวกเรา รีบๆหน่อยนะ รัฐจะปิดลงทะเบียนแล้ว ไม่สนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำพิธีต่อเอาเงินรัฐก่อนดีกว่าพวกเรา
เออใช่ไปกันเลยดีกว่าไปไปไป
แล้วค่อยกลับมาที่ไปไปไปพวกเรา
สิ่งที่ต้องมีตัวประกอบหมดแล้วสินะ
ก็ใช่นะสิ
สวยแล้ว
รับดวงกลับบ้านได้แล้วพวกเรา
จะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหมลุง
ลูกเจ้านายยอมซะดีๆเถอะบอกยายให้เซ็นยกที่ให้ลุงซะ
เร็วเข้ายาย
หากูก็เร่งเต็มสปีดแล้วเนี่ยหนูโกรกรู้ไหมที่พวกเราทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อหนูโกรกนะ
ยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจ
ก็ถ้ายายขายที่หนูโกรกกับยายก็จะได้สบายไปอยู่กับพ่อที่มีเงินมากมายสุขสบายแน่นอน
เดี๋ยวนะผมไม่เห็นเคยรู้เลยอ่ะหรือว่านี่จะเป็นแผนของพ่อ
ก็ใช่นะสิหยุด หุบปาก มึงอย่าแต่งเรื่องมาหลอกหลานกู
จริงเหรอที่ลุงเศรษฐีบอกว่าทั้งหมดเป็นแผนของพ่อ
มึงอย่าไปฟังมันไอ้โกรกเอาเถอะ ถ้าป้าทองไม่เซ็น ก็ต้องใช้กำลัง องค์อินลุยเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย น้อยพวกแก
พี่รู้
เฮ้ยไอ้หัวแหลม บังอาจมายุ่งกับสหายของข้าพเจ้าฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ย เจ้าเองเหรอบังอาจมารังแกเล่าสหายของข้าพเจ้าเฮ้ยไอ้หัวแหลมมาไงวะเนี่ยข้าพเจ้าก็กลับมาหาพวกยายไงพอดีเห็นว่าจะมีเรื่องกันใช่ไหมเนี่ย แล้วไอ้ตัวเขี้ยวๆนี่มันทำตัวน่าสงสัยเลยย้ำหน้าแม่งซะเลยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วลุงโรคจิตทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยยายนูโกโกวาเหตุใดจึงถามเยี่ยงนั้น
ก็ลุงตัวเขียวเป็นพระอินทร์นะ น่าจะมียศสูงกว่าลุงหัวแหลมไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ ก็พระอินทร์ไงยะ พระอินทร์เลอบันไลละกูเพลอไปกดระดับพระอินทร์เลยสงสัยไม่มีโอกาสเลื่อนขั้นแน่ข้าพเจ้า เฮ้ยไอ้คนเครียดเฮ้ย ช่วยข้าพเจ้าหน่อยได้ไหม เอ็งตัดฉากนี้ออกไปที่แล้วเริ่มไหม้แล้วเริ่มตั้งแต่ต้นเลยเฮ้ยข้อร้องแล้วข้าพเจ้าข้อร้องโอ้ยโอ้ย นั่นไงโอ้โหข้าพเจ้าขอตัวก่อนนะเฮ้ยฟ้าว
แย่แล้ว
เฮ้ย